เฟรมธรรมดีหวังธรรมดาเย้
ไปทางการคมกันแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะระหว่างระหว่างหวังกับเฟรมเนี่ยใครใครอยู่ที่หนึ่งไงตอนนี้ใครมาที่หนึ่งตอนนี้ใครนำที่หนึ่งอยู่หวังใครที่หนึ่งของมึงวะตอนนี้น้อง
ลูกโซ่ครับ
โอ้โห นี่เต็มใจตอบมันต้องอย่างนี้
ดูพี่ดู
ก็ก็เล่าสู่กันฟังไงก็แบบว่าเล่าสู่กันฟังไง
อ่าต่อต่อต่อ
แต่ว่าไม่ได้นินทาแต่เล่าสู่กันฟัง
ดีลองบอกมามีใครบ้างมีใครบ้าง
มีเรื่องอะไร
นอกจากไอ้จุกอะนอกจากไอ้จุกอะมีใครบ้าง
อุ้มไปหน่อยดูรีแป๊บนึง
อีกแล้วเหรอ
ใช่นอกจากไอ้จุกอะ
เดี๋ยวอย่าลืมไปให้กำลังใจเขาด้วย อย่าลืมเดี๋ยวเขา
ไม่เชื่อรู้เลย
วันหนึงอ่ะถ้าเขาไปเป็นทหารแล้วจะมานั่งนึกถึงเขาไม่ได้หรอก
ใช่กลิ่นเปรี้ยวของมันอ่ะ กับกลิ่นสบู่ตาหนกแก้วอ่ะ
ให้ไม่โดนไง แต่หนูไม่ได้เป็นอะไรกับใคร
เอาดีๆ
บอกแล้วว่าเจเจชอบ
กูไม่ได้ชอบ
ถ้าวันหนึ่งขาดเขาไปจะเป็นยังไงล่ะ
ใช่
ถ้าวันหนึ่งขาดเขาไปจะเป็นยังไง
ความลับมาเถอะก่อนที่จะไม่มีเวลาบอกนะเจเจ
เหรอ
จริง
ลุง
ก็อาจจะไปหายไปปีสองปีเลยนะ
ว่า
เจเจลองพูดดิเจเจลองพูดแค่
ดีจีมานานยัง
รักแค่นี้ได้ไหม
ไม่
มึงว่าเขารักอะไอหวังไหม
อ่า
หนูไม่ได้หนูไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหนูไม่ได้ชอบเขาแต่หนูก็ไม่อยากให้เขาโดน เพราะว่า
ไม่อยากให้โดนใบแดงอะเหรอ
ใช่ค่ะไม่อยากให้โดนใบแดง แต่เขาหายไปลุงก็เหงาอะหนูว่าไม่อยากให้โดนหนูรู้ว่าคนที่ไม่อยากไปแล้วเขาจะเขาจะต้องเสี่ยงไปจับอะไรเงี้ยมันรู้สึกยังไง เพราะว่าคนในครอบครัวหนูก็เคยมีหนูว่าไม่อยากให้เขาโดนถ้าเขาไม่อยากไปอ่ะ
อืม
นี่หนูพูดแบบจริงๆหนูไม่ได้โกหกแต่หนูไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหนูจะต้องชอบคนที่เขากระทืบหนู
ใช่ค่ะมาตีใช่ค่ะ
คือใครก็เข้ามากระทืบหนูหนูก็ต้องแบบโอ้ทัชใจจังเลยอะอย่างเงี้ยหรอ
ทัชใจผู้ชายเตะ
โอ้โห
บ้าบอ
ปกติพวกหนูก็เลี้ยงหนูได้ลำแข้งอยู่แล้ว กระทืบหนูอย่างเงี้ยคือถ้าใครมาต่อยหนูตีหนูกระทืบหนูด่าหนูหนูต้องแบบโอ้ชอบจังมันโดนอะหนูว่าไม่ใช่อะเปล่า
เวลาเธอกระทืบฉันมันช่างสดใส
คือไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่
ใช่แต่ก็ไม่ได้อยากให้เขาโดนหนูพูดจริงๆเพราะว่าหนูรู้
เป็นห่วงไหมเป็นห่วงไหม
มัน ลุงเดาอะไรอะหนู
ไม่เอาอะไรก็แค่ถามเฉย
แค่พูดคำว่าเป็นห่วงกับมนุษย์คนหนึ่งบนโลกมันยากเหรอ
ก็ไม่ได้อยากให้โดนเข้าใจ
เหมือนจะชวนหลายทีแล้วปะหวังมึงเหมือนชวนหลายทีแล้วปะ
ใช่ครับใช่
เขาพูดเล่นครับนะ
พูดจริงครับ
ฮะหนูกระซิบว่าอะไรนะไม่ได้ไม่ได้ยิน
หนูไม่ได้กระซิบหนูไม่ได้กระซิบครับ
แต่ถ้ามึงเอาเขาไปได้นะกูบอกเลยว่ามึงของจริง
ความรักของเราหายไปตอนนั้น
อยากรู้ความรักพวกมึงเจ๋งหรือเปล่าเจ๋งจริงหรือของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดีจีก็คือดีจีเหรอวะ
ไอ้จีมันตีกันอยู่ไม่เหรอเนี่ยไม่กลัวโดนลากเหรอ
ไม่
แต่เนี่ยมึงก็ดูดิมันตีกันแต่ว่าแยกกันมาคุยคุยกันเนี่ยมึงว่าไงมึงว่าเครียดปะล่ะ
น่าเป็นเรื่องซีเรียสอะไอ้หวังมันก็จริงจังกับลูกโซ่แหละมันก็แค่แบบว่าอยากให้ลูกโซ่อยู่กับมันทุกช่วงเวลาเท่านั้นแหละลูกโซ่สิ่งที่มันจะหมายถึงนะ
กูถามมันกี่ทีมันมันบอกมันมุ่งเลยอะมุ่งเลยอะมันบอกว่าได้หมด ic oc ผมผมผมมุ่งหมดเลยครับมันบอกกูเงี้ย
มันก็หวังแหละมันก็หวังตามชื่อใช่ไหมหวังเนี่ย
หวังอะไรล่ะพี่
หวังหวังเขาบอกว่ามึงเป็นโบสำรองจริงปะ
โอ้ใครใครบอกมาครับพี่
เมื่อกี้กูขับรถผ่านที่อุโมงค์เขาบอกว่าไอ้หวังไอ้โบสำรองอะเขาบอกเงี้ย
อ๋อที่ที่บัฟผมเหรอพี่
ใช่
ผมเคยได้ยินมันบัฟคำนี้ผมอยู่
ใช่เหรอ
เป็นผู้สำรองจริงๆเหรอ
น่าจะจริงด้วย
ลูกโซ่หนูคบซ้อนเหรอ
เฮีย
หนูยังไม่เคยคบใครคะว่าตี
หนูหนูแม่งมันดีว่ะ
มึงเป็นชู้เหรอเนี่ย
ไม่หนูไม่
มึงไม่รู้เลยหรือเปล่า
เอ้ยโซ่ให้พูดอีกทีวะ
มึงไม่รู้เลยหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารู้อยู่เขาจะมาบัฟอย่างนั้นทำไมอ่ะ
อันนั้นมันแต่ก่อน
ก็ก็จริงพี่จริงเปล่า
เอางี้ละกัน
แต่ก่อนก็ขับไม่พักเลยฮะ
เพื่อ เอางี้เอาไม่ไม่เอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการเอาลูกโซ่ไปอยู่แก๊งไอ้หวังเลยจบจะได้ตัดปัญหาเรื่องนี้จริงไหมจะได้หมดข้อคนละหา
เออ
อันนี้เห็นด้วยครับ
ไลฟ์เฟรมอยู่ไงอ่ะเนี่ย
เออ
อ้าว
โอ้โห
นี่หนักจริง
อ้าวจบแล้ว
อันนี้เรื่องคนเก่าปะเนี่ยอันนี้เรื่องคนเก่าเปล่า
คือถ้าไม่
อยู่เปล่า
ถ้าไม่มีมูลนี่เขาไม่พูดกันนะเว้ย
โอ้โห
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเรื่องเล้าฉานเนี่ยคืองานของเราจริงๆว่ะไอ้เหี้ย
เฟรมอยู่ไงอ่ะ
ดูดิดูดูดูโซ่ดิเงียบกริบเลยไม่พูดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าหวังทำหวังทำเอ้ยเฟรมธรรมดีหวังธรรมดาเย้
ไปทางการคมซะแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
อยู่มาเป็นปีแพ้อยู่มาเดือนเดียวไอ้เหี้ยงงว่ะ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
น้าสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ต้องหนักแน่นในความรู้สึกมึงไว้เว้ยแค่นั้นแหละเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วให้ผ่านไปเนาะเนี่ยแต่เรื่องที่มึงจะเอาเขามาแก๊งออกมาแก๊งด้วยเนี่ยกูก็มองว่า เป็นเรื่องที่ยากแล้วเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจในมุมน้องตัวลูกโซ่ด้วยและตัวมึงด้วยไอ้อะอันนี้พูดจริง
ก็ธรรมดาใช่ไหมล่ะ
ผมผมยังบอกเขาเลยว่าผมยอมทิ้งแก๊งผมไปอยู่กับเขาก็ได้นะ
โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ย
มึงมุ่งของจริงว่ะเนี่ย
เจริญและไอ้เหี้ยแก๊ง
อันนี้แบบคือรู้เลยว่านี่เช็คเช็คกันนี่แล้วจะบ้าว่าโป่งอ่ะ แบบตรวจสอบเลยว่าแล้วก็เลย
มึงก็ถามเขาเลยมึงก็ถามเขาเลยว่าโป่งเปล่า
โอ้ยต้องถามเอ้ยต้องต้องต้องถามตัวมันอะมันอะโป่งหรือเปล่าเนี่ย
ถามเลยเชลซีวันนี้เชลซีโป่งไหม ถามไปเลย
ไม่นะตอนนี้ฐานะยังโป่งอยู่ไหม
ใช่สถานะโป่งไหมเชลซี
โป่งคืออะไร
เอาก็ก็ว่างไง
ปลอดโปร่ง
นี่ไง
ว่าง
อ๋อ
หินเหล็กไฟไงหินเหล็กไฟไง
แล้วโป่งไอ้สัส
วานแล้วแหวง
กูว่าแล้วกูว่าแล้วหินเหล็กไฟต้องมาไอ้เหี้ยมาจริงด้วย
โป่งเปล่า
ถ้าถ้าถ้าหวังเช็คแล้วหวังรู้แล้วอ่ะหวังมุ่งเลยเต็มที่ แต่ถ้าหวังยังไม่เช็คเนี่ยแนะนำให้เช็คก่อน
เขาถามว่าหวังถามว่าเฟรมไปทักมาอยู่หรือเปล่าครับ เย่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อ้าวมึงคิดดูดิ กูไปดู TikTok มา
ฮะ
มันแบบมันทำคอนเทนต์ว่าแบบว่าเปิดดูเปิดดูเขาไว้ตลอดเวลาไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ เฮ้ยมึงมึงมึงของจริงอะแปลว่ามึงเช็คมาแล้วดิใช่ป่ะ
ตอบไปเลยหนูต้องตอบไปเลยหนูตอบตอบไปเลย
เช็คเช็คอะไรครับนะ
ตอบอะไร
เช็คว่าโป่งไง
ยังจำวันนั้นได้อยู่เลยที่ร้องเพลงอยู่
แต่เมื่อกี้
เอ้ยอาตี
แต่เมื่อกี้เห็นพูดคนชื่อเฟรมเฟรมอะไรอะ
อาตี
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่กระซิบอันนี้กระซิบ
ไอ้ไอ้เฮียตีไปรุ่นกระซิบอีกอะกูก็ไม่รู้ดิ
อืม
อะไรอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้ยเขาร้องเพลงเป็นด้วยเหรอเขาร้องเพลงเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ตกใจเฉย
นี่เพิ่งรู้เลยว่าคุณเชลซีแล้วก็ร้องเพลงเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็เห็นตอบลองได้ทำไมเชลซีทำไม่ได้อ่ะ
เออใช่ไหมเราตอบร้องเพลงอะไรครับ
เวลาเวลาพูดเวลาพูดเวลาพูดมองหน้าแล้วอะครับ ไม่ค่อยอยากคุยกับใครข้างหลังอะดิ
ชอบคุยข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ แล้วร้องเพลงอะไรเหรอครับเวลาร้องเพลงอะไรอ่ะ
วันไหนครับ
เอ้าวันที่วันที่เขาถามเมื่อกี้ไง
อาติเขาจำผิดหรือเปล่า
ผิดม้วนป่ะติไม่ผิดเนาะเสียงนี้เลยป่ะ
อาติคะ
ผิดม้วนแหละผิดม้วนแหละผิดม้วนไม่เขาร้องไอ้นี่เฉย
อ่ะระหว่างระหว่างหวังกับเฟรมนี่ใครใครอยู่ใครอยู่ม้วนแรก
คือยังไง
โอ้ย
ทำไมใช้คำแปลกๆจังไม่เข้าใจอ่ะ
ใครอยู่
อยากอยากรู้เหมือนกัน
ใครใครอยู่ที่หนึ่งไงตอนนี้ใครมาที่หนึ่งตอนนี้ใครนำที่หนึ่งอยู่
มันเป็นศัพท์เปรียบเปยเปรียบเทียบ
มันไม่ได้แข่งขันซะหน่อยมันจะมีที่หนึ่งที่สองได้ไง มันจบไปแล้ว
โอ้โห
พี่พี่พี่แจ๊คลองถามผมดิพี่แจ๊คลองถามผมดิ
หวังใครที่หนึ่งของมึงวะตอนเนี้ยน้อง
ลูกโซ่ครับ
โอ้โห
ไม่ตาม
นี่เต็มใจตอบมันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวสิคุณลุ
ต้องมีที่สองด้วยเหรอ หรือไม่มี
ไม่ไม่มีครับ
เฮียหนึ่งในใจเดียว คนเดียวที่ถูกใจ
ไม่จะจะร้องทำไมครับเนี่ยเป็นไรครับเนี่ยเบะทำไมเนี่ย น้องน้องจะเบะทำไม
เปล่าไม่ได้เบะ
มันจบไปแล้วใช่ปะต้องเพลงนี้ปะเพื่อนไอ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 เจเจขอเพลงหนึ่งเพื่อน
ไปเพื่อน
เพลงเพลงที่มันร้องมันจบไปแล้วเพื่อน
จำเนื้อไม่ได้เพื่อนกลัว
เอางี้เอางี้ กอดแม่ทำอายอ่ะ ได้ปะเพื่อนเนี่ยขอขอแล้วเพื่อนเปิดได้ปะของเจ
ยังไงนะ
กอดแม่กอดแม่ทำเป็นอายอ่ะ
จำไม่ได้กูไม่เคยฟัง
กอดผู้ชายเป็นอิงติงอ่ะเพื่อน มึงพิมพ์ไปอย่างเงี้ยมึงพิมพ์ไปอย่างเงี้ยชื่อเพลงมาเลย
เพลงอะไรนะก่อนอะไรนะ
กอดแม่ทำอายอ่ะ
อันระเบิดครับ
แม่ทำเป็นอายก่อนผู้ชาย
ว่าไงว่าไงวะ
เราเราบ้านแก๊งนี้เดือนหน้ามีแนวโน้มว่าจะมาไหมครับ
โอ้บ้านบ้านแกกูไม่รู้กูไม่ใช่เจ้าของประเทศ
มึงให้กู
ไม่ใช่คนสร้างไอ้ที่กูไม่รู้
กู กูปล่อยข่าวให้มึงได้กูขอสิบล้านได้ปะล่ะ
โอ้โห พี่สิบล้านเลยเหรอ
มึงมึงเอากูปล่อยข่าวให้มึงได้อะน้อง แต่ว่าข่าวจริงหรือไม่จริงก็อันนี้อีกเรื่องนะ
นะน้ากันถึงมานะ
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นักเก็ต นักเก็ต
แป๊บนึงคุยกับไลน์แมนอยู่มันส่งข้าว
อ้าว อันนี้มีไลน์แมนด้วย
เปิดในรถดิมึงเปิดในรถดิเจ๊ไอ้โง่เอ้ย
ต่อแบบ
ขอเป็นบรรลุสร้างจอกันได้ไหมพี่งั้นนี้เงินมันต้องใช้อ่ะพี่ทำบ้านนะพี่
ได้ ได้ได้ได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดเพลงนี้ให้ฟังน้องมึงได้แบบมีกำลังใจในการอยู่ใช้ชีวิตมากขึ้นไหมเดี๋ยวมึงรอฟังเลย
ได้ ได้พี่
เจ๊เจ๊ขอสักวอลลุ่มสักหกสิบเพื่อน
นะนะนะระเบิดครับถ้าสมมติว่าผมเนี่ยมีเรื่องกับแก๊งนู้นแก๊งนี้ตอนที่ผมอยู่ดีจีอ่ะผมไปปล้นคนนู้นคนนี้ไปหาเรื่องคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งที่ผมออกนี่เขาจะเอาเมาเรื่องผมได้ไหมครับ
กูจะรอเฮียอะไร
จะรอเหี้ยอะไร
มึง
ไปทำไว้มึงไปทำไว้เขาก็
มึงไปทำไว้อ่ะใช่มึงจะไปอยู่ที่ไหนเขาก็เอามึงได้ทั้งนั้นนะ
แล้วทำไมเขาไปเอาผมมาแก่กับผมอยู่ดีจีอ่ะ
เขาก็รู้เหลี่ยมไงรู้งานนะ
โอ้
ทำมาดีด้วยไอ้เฮีย
นะนะน้าไหวไหมนะน่าจะหลายอยู่อะนะ
โอ้โหอย่างนั้นมึงก็อยู่ไปก่อนนะไอ้เฮียทั้งสองสามเดือนน่ะ เดี๋ยวเพิ่งมาเลย
ไอ้บอยมาดิ
ขอบคุณนะคะวันนั้นที่ลุงให้เงินหนูขอบคุณครับ
ใช่เหรอให้ไปเหรอ
ใช่ใช่
กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายเราอิงติ้งอะเพื่อน